สวัสดีครับทุกคนผมเองนะครับก็ใช่เลยนะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ใน Pokemon Unite นะครับ ก็คือเวอร์ชันคริสต์มาส ring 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 ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ มันก็จะเป็นวัน Pokemon Unite นะครับวัน Unite Battle ของโปเกมอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีสิ่งอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนก็ มีอีเวนต์ Unite Holiday อ้าวทำไมกดไม่ได้ นี่ไงครับกดได้ละ คำท้าส่องสว่าง มีอะไรบ้าง อ๋อ ล็อกอินเข้าเกม1วัน นะครับ ก็ โอ้โห มีสินค้าใหม่ครับ ก็คือ โอ้บูลาโอสครับ สายสมดุลนั่นเองครับ บูลาโอสก็มาในคริสต์มาสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อมูลโปเกมอนของเราเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่เราจะไป battle กันนะครับ โอ้ นะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่เลย โอ้บูลาโอสเขาใช้เป็นนาฬิกาทรายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนอื่นดิโอ้เริ่มให้ใช้ทุกตัวเลยนะ ก็คือวัน Pokemon Unite เนี่ยครับ จะมีการใช้โปเกมอนทุกตัวในการ battle นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป battle กันเลย ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า map มีอะไรบ้าง โอ้ศึกปาหิมะที่ชีเวอร์ซิตี้ ตรงนี้ก็ชีเวอร์ซิตี้ แล้วก็ Remote Stadium หิมะและน้ำแข็ง แล้วก็การแข่งขันจัดอันดับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอันแรกก่อนเลยครับชีเวอร์ซิตี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่โหมดการจับคู่นะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเนี่ย ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าหลังจาก4 Battle หลักเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูศึกปาหิมะกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันกันเลย โอ้ จัดเรียงอันดับเป็นอย่างนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ ผมกะว่าจะซื้อเซอร์ไนท์ซะหน่อย เพราะว่าผมมี 8,308 8,302 หรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกกันเลยนะครับด้วย ผมว่ามันเยอะขนาดนี้ผมก็เลือกไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน โอเค สายสนับสนุน เอาอะไรดีอ่ะ มีแค่7ตัวเองนะครับ สายสนับสนุนก็เยอะอยู่นะครับ ผมว่าเอาตัวที่ผมชอบดีกว่าก็คือบูลาโอสครับ นี่เราลองมาดูตัวใหม่ดิว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ การทดลองใช้จะสิ้นสุดใน 28 ชั่วโมงนี้นะครับ โอ้โห เจอคู่หูครับ ก็คือนิมเฟียกับลิซาดอนนะครับ ส่วนทีมเราก็มีแต่สายต่อสู้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เกงกาครับ สายความเร็วแล้วก็สายสมดุลนะครับ ส่วนทีมตรงข้ามเป็น1-1นะครับ ดูดิ battle จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาแล้วครับที่ชีเวอร์ซิตี้ครับ อันนี้ไม่ใช่การปาหิมะนะครับ เราไปเลนล่างดีกว่าครับ เพราะว่าผมไม่กล้าไปตรงนั้น โอ้โห ไวดี บูลาโอสก็ไวดีนะครับ ผมชอบมากเลยสายสมดุลเนี่ย ชอบเป็นอันดับ2ด้วยรองจากลูคาริโอครับ ลมยิงใส่บ้าน โดยกำหนดวัน Battle ใน Pokemon Unite ผมขอเปลี่ยนครับว่าจะมีในทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนะครับ วันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ โอ้โอ้โอ้มันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิด no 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 ไม่ทันละ โอ้โห เลือดลดอย่างรวดเร็ว ต้องกินผลจุกซะแล้วครับ โอ้โห เจอน้ำแข็งหนีก่อนนะครับ โอ้โห โดนแช่แข็งซะงั้น หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห หนีไม่ทัน อือหือ โอ้โห อย่างรวดเร็ว หนีก่อนละ นี่ครับ กินผลจุกซะเยอะๆเลยดีกว่านะ โอ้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 โห เก่งกากับเซอร์ไนท์โคตรนิมเฟียนะครับ นี่ หมัดเลยครับ หมัดเลย นี่ครับเราได้มันแล้ว เซอร์ไนท์โคนิมเฟีย ส่วนเราโคลิซาดอนนะครับ แล้วก็พร้อมท่าไม่ตายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดักใส่บ้าน อ่าฮ่าฮ่าโดนแล้วเฮ้ย โอ้โหมันไม่ไหวจริงๆเฮ้ย ไปเดี๋ยวเราไปค้นตัวต่อไปครับ แมมมูนะครับ นี่ครับบูลาโอสเราต้องเลือกท่าที่มันมีเครื่องหมายบูลาโอสอยู่นะครับ โอเคจัดการ โอ้โอ้โอ้เวลาระเบิดแล้วปัดใส่มัน โอ้โห ไม่ไหวอีกแล้ว บูลาโอสก็ช้านะครับ ขนาดโจมตีมารุไมนะครับ อ้าวลืมไปยังไม่ได้ลูกเอออเลยสักนิดเลย โอเคครับ เป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมากนะครับ ไม่ทัน เลเวล 12 แล้ว โอ้โห เจอกันแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ท่าไม้ตายใส่มัน นี่ครับ เราวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว โอ้โห มันใช้ท่าไม้ตายใส่ผม โอ้โห โดนลิซาดอนนะครับ นี่ครับผม คนต่อเนื่องสองคนนะครับ นั่นไง ฝั่งตรงข้ามเริ่มแก้แค้นละ เอ๊ บาเลสนี่เอง แล้วก็แมมมูนะ นี่ครับ เรานำอยู่ โอ้โห นิมเฟียได้มาละ โค่นมัน โค่นมันแล้ว โทษฐานมันได้ 50 โอ้โห ผมไม่ไหวจริงๆ เลย โอ้ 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 เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน โอเคครับ ท่าไม้ตายใส่เลย โอ้โห หลบไม่ทัน หลบไม่ทันซะได้เลยนะครับ วูราโอสก็เข้าท่าดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณ 255 ของเรานะครับ คะแนนนำพุ่งไกลแต่หยอดโกน้อยนะครับ นี่ โอ้ ไม่มีคนต่อเนื่องเลยสักคนนะครับ แล้วก็เป็น MVP ได้อีก 10 คะแนนนะครับ โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ